ชอบสีแดงๆงจัดแดงแได้ทั้งคันแบบนี้เลยค่ะตามใจลูกค้าตามใจเจ้าของรถนะคะลูกค้าคันนี้จัดทั้งคู่หน้าทั้งเบาะแคบเข็มขัดนิรภัยตัวปูพื้นเราก็มีข้างประตูอันนี้จะเป็นรถว i g ก CA b นะคะสามารถเลือกสีเลือกลายได้ตามใจชอบชอบแบบนี้จัดแบบนี้ชอบสีอื่นจัดแบบอื่นมีทั้งลายเย็บให้เลือกทั้งแบบ VP แล้วก็ลายเรียบๆลายสปอร์ตมีครบเลยค่ะ อันนี้คู่หน้าจะเป็นชุดสวมนะคะสวมทับคลุมวอดเดิมหนังพรีเมียมคือหนาๆเลยแล้วก็มีได้ไนลอนเบอร์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะได้ไนล่อนเนี่ยจะช่วยเพิ่มความทนเข้าไปอีกนะคะแล้วก็เป็นงานปักแบบ VP สีแดงโซดตัดขอบสีดำค่ะเป็นงานตรงรุ่นของวีโก้เลยไม่สามารถใส่ข้ามรุ่นได้นะคะสวมทับเต็มตัวแบบนี้มีกระเป๋าให้หนึ่งคู่ทางซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะคะต่อมาที่บอกแคบฟองน้ำฉีดขึ้นรูปอันนี้เป็นฟองน้ำวัสดุ P ีโฟมนะคะฉีดจากโรงงานบ่อรถยนต์เท่านั้นเป็นลิขสิทธิ์ของคาร์ r o โ u ด t ค่ะโดยที่ตัวพิงเนี่ยจะมีลักษณะคือพิงเอียงนะคะตัวนั่งก็จะยื่นออกมาแล้วก็แหนขึ้นประมาณนี้สลีละในการนั่งก็จะนั่ง สบายเลยเดี๋ยวจะให้พี่เขานั่งให้ดูอันนี้พี่เขาสูง160นะคะตัวพิงก็จะได้เอ็นหลังหน่อยไม่ใช่นั่งหลังตรงแบบเดิมๆนะคะส่วนตัวนั่งก็จะนี่เลยเวลานั่งไปจะไม่ยุบนะคะแน่นมากเป็นฟองน้ําที่คืนตัวได้ดีมากฟองน้ําที่ทนที่สุดนะคะฟองน้ําฉีดขึ้นรูปที่าาาคาร์ไบเปอร์ดักค่ะแล้วก็อันนี้ลูกค้าเสริมเข็มขัดนิรภัยด้วยเข็มขัดนิรภัยนะคะเวลารัดเนี่ยก็คาดอกแบบนี้เลย คาดอกง่ายๆแบบนี้นะคะเวลารถเบรกนะคะมันก็จะล็อกให้เลยล็อกแบบนี้เลยนะคะปลอดภัยทั้งคนนั่งหลังคนนั่งหน้าแน่นอน แล้วก็นี้ใส่กับตัวพูพื้นสีแดงสดนะคะเสริมย้ายด้านบนเป็นสีวายสีวายคือแดงมันจะเข้มหน่อยข้างล่างเป็นสีแดงอ่อนนะคะพอสีเข้มปุ๊บก็จะช่วยดูแลรักษาง่ายเพราะว่าเท้าเราเหยียบนะคะในส่วนนี้ก็ถอดทำความรักถอดทำความสะอาดง่ายด้วยเพราะเป็นมีตัวล็อกให้นะคะแล้วก็ไม่ดิ้นไปดิ้นมาเพราะว่าล็อกไว้แล้ว แล้วก็มีตัวข้างประตูนี้ด้วยของเดิมเป็นผ้านะคะสามารถทำเป็นออปชั่นเสริมได้ให้เป็นหนังจะหนังสีนี้สีไหนลายเรียบหรือว่าลาย VP ทํทำได้หมดเลยนะคะตามที่ชอบสามารถมาดูงานจริงก่อนได้ที่ลาดพร้าว124แยก9นะคะโรงงาน c คาร์ไบโอด t ค่ะเปอร์โทรติดต่อนะคะช่องทางการติดต่อจะแท็กไว้ให้ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ